สดีค่ะ ป้อมซ่า พาลุยค่ะ ป้อมซ่ามื้อนี้สิเอาเอ่อรั้วที่เป็นไม้ไผ่นี่พี่น้อง เอามาเอามากั้นขอบของมัน เอามากั้นขอบของมันสวนหญ้าเพราะว่า เอ่อรถตัดหญ้าของป้อมซ่ามันมักตกมักตกแล้วก็หญ้ามันสิลามออกไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง ป้อมซ่าก็เลยซื้ออันนี้มาแต่บ่รู้สิได้ผลบ่บุซื้อมาเฮ็ดเป็นรั้ว ป้อมซ่าสิเอานี่มาเฮ็ดเป็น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 รั้วไม้ไผ่กันบ่ให้รถมันตกแล้วก็เพิ่มความสวยงามให้กับสวน นี่ล่ะ ป้อมซ่าเลยสิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่าเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดแต่ว่าป้อมซ่าก็บ่เคยเฮ็ดดอก ว่าสิเอานี่ตอกลงแต่มันสิได้บ่ได้ เพราะว่ากันหนึ่งก็กันบ่ให้อัน บ่ให้ไอ้ รถมันตก บ่รู้สิได้บ่เพราะว่าป้อมซ่าลองเบิ่งก่อน หวังว่า คิดว่าน่าสิได้โอเคอยู่นะ โอ้ยสั่น นี่ป้อมซ่าก็ให้ลูกชายถ่ายให้คือเก่าแหละจ้ะพี่น้อง ภาพก็ อาจสิยังบ่เป็นมือโปรคักปานใด ม้วนหนึ่งมันประมาณสองเมตร ลองเบิ่งม้วนนี้บัดนี้ เขาสิให้มาแบบนี้ก็ ต้องเอาออก เอาครีมหนีบออก ไอ้สัน น้ำตาก็ตัดตรงนี้ออก คิดว่าคงสิบ่พอพี่น้อง ป้อมซ่าต้องไปซื้อมาเพิ่ม ประมาณยี่สิบเมตรแต่ว่าป้อมซ่าซื้อซื้อมาลองมันก่อน <laughs> ดีล้ำเหรอ
We got a problem.
ฮะ
We got a problem here.
โอ้ยสัน เนี่ยพี่น้อง เฮ็ดผู้เดียวมีผู้ซอย เราต้องทำงานแล้วก็แก้ปัญหาไปเอง เนี่ย โอ้ย มาฝั่งนี้ นี่ได้อยู่ เดี๋ยวป้อมซ่าก็สิมาไล่รายละเอียดเพราะว่านี่ป้อมซ่าเฮ็ดพี่ <coughs> เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งก่อน เดี๋ยวก็สิ มาเฮ็ดให้มันดีๆ ตอกให้มันลงแน่นกว่านี้ อันนี้กันบ่ให้รถ รถตัดหญ้ามันตกลง ป้อมซ่าจะต้องซื้อออกประมาณสี่ สี่ม้วน ซื้อเพิ่มอีกสี่ม้วน ดีนะไม่ ทุบขาตัวเอง ที่บางที่บาง อันก็ตอกลงยากพี่น้องไม่เห็น ดูว่าเป็นยังไงเขาสีเสียอีก เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวป้อมซ่าสิเก็บเอ่อ เนี่ยเดี๋ยวสิเก็บรายละเอียดตรงนี้ให้มันอันนี้ขึ้น ให้มันเรียงให้สวยขึ้นแล้วก็ ป้อมซ่าซื้อซื้อมาแค่สามม้วน คิดว่า สามม้วน <coughs> ต้องซื้อมาอีกประมาณ สี่ม้วนถึงจะพอดี เนี่ยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้พี่ป้อมซ่าไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดว่าป้อมซ่าเฮ็ดเรียบร้อยแล้วสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า คลิปนี้ไว้ส่ำนี้จ้าแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมอ่าคลิปของอ่า ป้อมซ่าเด้อจ้ามีหยังก็ สอบถามมาได้แล้วก็ ฝากคอมเมนต์ไว้ ในคลิปเด้อจ้าแล้วก็สามารถ พูดคุยกันได้คลิปนี้ไว้ส่ำนี้จ้าสวัสดีจ้า อันนี้ลูกชายเพิ่นอยากซอยจ้ะพี่น้อง เอา ตอกมันลงแรงๆลูกลงนิดนึง เพิ่นเห็นเพิ่นอยากซอย นี่แหละผู้ถ่ายคลิปให้พี่น้อง เออสวยแล้วสวยแล้วไปอีกเรื่อยๆ อ่า ดูดีขึ้นมาเลย เอาอีกให้มันเสร็จ โอ้ยมาต่อคอย มาเที่ยงมาเที่ยงเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ยจ้าพี่น้องคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่จ้า